สวัสดีครับ ไร่องุ่นสุทธิดานะครับ หลังจากเราได้ทำการตัดแต่งกิ่งหรือพูนกิ่งไปแล้ว 10 วันนะครับ วันนี้เราจะมาดู การแตก ยอดนะครับ และการเช็คดอก เรามาดูว่า ยอดของเราดอกของเราจะเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับแปลงของเรานะครับ ต้นองุ่นอายุประมาณ 2 ปีครึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ สำหรับ การพูนกิ่งนะครับ หลังจากพูนเสร็จแล้วเราก็จะใช้ สารดอแม็กนะครับ สารดอแม็ก ในการฉีดพ่นเพื่อ กระตุ้นให้มีการแตกยอดอ่อนพร้อมๆกันนะครับ ส่วนมีดนี้ส่วนของเราเนี่ย สารดอแม็ก อาจจะหมดอายุเราก็เลยใช้ สาหร่ายนะครับพ่น ให้เกิดการแตกยอดให้สม่ำเสมอนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดอกกันเลย นะครับเดี๋ยว สำหรับการแตกยอดก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้แตกยอดได้ประมาณ 7 วันนะครับ 7 วัน ดูลักษณะ ช่อดอกนะครับ ดูดอกนี้ เห็นหรือเปล่าเอ่ย ช่อดอกขนาดยังเล็กอยู่นะครับเพิ่งแตกยอดออกมานะครับ เดี๋ยวดูอีก ยอดหนึ่งนะครับ ช่อนี้ อันนี้ช่อดอกนะครับนี่อยู่ตรงกลางเนี่ยช่อดอก สวยงามนะครับ ดูอีกช่อหนึ่งช่อนี้ ช่อเล็กก็มีช่อดอกเหมือนกันนะครับ มาดูอีกกิ่งหนึ่ง ดูกิ่งนี้ กิ่งนี้ก็มีเหมือนกัน กิ่งนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ช่อดอกเนี่ยเล็กๆนะครับ เนื่องจากมันเพิ่งแตกยอดนะครับ ในช่วงนี้ก็จะ ถ้าปล่อยไว้ก็จะโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาดูอีก นะครับเดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อย ดูกิ่งนี้นะครับ นี่คือช่อดอกนะช่อดอกนะครับ ยังเล็กอยู่ นะ ดูทางนี้ครับทางนี้ กล้อง โอเค การแตกยอดก็จะประมาณนี้นะครับ เนื่องจากตอนนี้เป็นช่วงปลายฤดูฝน การแตกยอดก็จะตัดแต่งแบบยาวนะครับ ตัดแต่งแบบยาว ฤดูฝนเราจะตัดแต่งแบบยาวมาดูช่อดอกครับ นี่มีไหม กิ่งนี้ เห็นไหมครับเห็นไหม ในนี้มีช่อดอกนะครับ ช่อดอก นะ บางกิ่งก็ยังไม่แตกนะครับนะ บางกิ่งก็ยังไม่แตกก็ทยอยแตกมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่า เพิ่งตัดแต่งได้ประมาณ10 วันนะครับ10 วัน เดี๋ยวมาดูอีกพันหนึ่งนะครับ อีกพันหนึ่ง กิ่งนี้สีนี้จะเป็นพันรูทเพลตนะครับ กิ่งนี้นะครับ เห็นช่อดอกไหมครับ ในช่อดอกนะครับก็จะ ลักษณะนี้นะครับดูอีกกิ่งหนึ่ง กิ่งนี้ก็มีช่อดอกเหมือนกันนะครับ ได้2ช่อครับกิ่งนี้ได้2ช่อ ดูกิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้ก็ได้2ช่อเหมือนกันนะครับ ช่อใหญ่นะครับ ช่อสมบูรณ์ นะ บางกิ่งก็อาจจะมีมาพร้อมกับช่อดอกนะครับ แต่บางกิ่งก็อาจจะไม่มี เดี๋ยวเราไปดู ต้นต่อไปนะครับ ส่วนเราก็จะ อันนี้เป็นพันธุ์ไว้มะละกานะครับไว้มะละกา ช่อจะออกแดงๆหน่อยนะครับช่อแดงๆหน่อยไว้มะละกา ดูช่อดอก ของไว้มะละกา เห็นไหมครับเห็นไหมช่อดอก ในช่อดอกของพันธุ์ไว้มะละกานะครับ ก็จะประมาณนี้ ดูช่อดอกนะครับอันนี้พันธุ์ รูทเพลต นะครับรูทเพลต นี่พันธุ์รูทเพลตนะครับ นี่เป็นส่วนแปลงสาธิตแปลงทดลองนะครับมันก็อาจจะมีผิดพลาดอะไรบ้างเล็กน้อยนะครับ อยู่ช่อดอกอีกช่อหนึ่งของ พันธุ์ไว้มะละกาไว้มะละกา สวยงามครับ นะ หลังจากนี้ก็จะได้ พ่นนะครับ ปุ๋ย ยานะครับยาก็ยาป้องกัน แมลงปากดูดนะครับ กันเชื้อราแล้วก็ พ่นแคลเซียมโบรอน บำรุงนะครับ เพื่อให้ดอกเราสมบูรณ์นะครับปราศจากโรคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวจะ มาอัปเดตให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณที่ทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ